วันนี้นะคะจะพามาดู อ่างเก็บน้ำบ่อประทายนะคะ โครงการชลประทานขนาดเล็กนะคะ อยู่บ้านตาลตำบลโคกสีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคน ก็จะอยู่ถนน ระหว่างทางไปอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ทางไปอำเภอบ้านดุงนะคะ ทุกคน ค่ะ เสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ทุกคน ก็อ่างเก็บน้ำก็จะอยู่ หลังเจดีย์นะคะ เจดีย์ศรีมงคลบ้านตาลนะคะ วิวทิวทัศน์ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ น้ำขึ้นแล้วค่ะทุกคน เสียงรถ เสียงธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะทุกคน เป็นบริเวณฝั่งหลังเจดีย์นะคะทุกคนค่ะ ทิวทัศน์สวยงามมากนะคะทุกคน มีถนนหนทางดีเป็นโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลโคกศรีนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ ตอนกลางคืนก็ไฟก็จะสว่างจ้านะคะทุกคน เป็นโครงการของเทศบาลนะคะทุกคน ก็ตอนเย็นก็จะมีคนมาขายอาหารนะคะ ตอนเย็นนะคะ เริ่มแต่ตั้งแต่สามโมงเย็นขึ้นเป็นต้นไปนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะคะ ลำน้ำสงครามนะคะทุกคน สุดลูกลูกหูลูกตาเลยนะคะทุกคน เป็นแหล่งอ่างเก็บน้ำที่แบบ ใหญ่มากนะคะทุกคน ตรงสะพานนะคะ ต้นน้ำตรงนี้จะอยู่ที่บ้านตาลตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ก็จะเชื่อมไปที่บ้านท่าสะอาดตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินและจังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็ ผ่านบ้านโคกคอนดอนม่วย แล้วก็ผ่านไปทาง บ้านนาสีนวลนะคะ เส้นทางเดียวกันนะคะทุกคนเชื่อมต่อแม่น้ำโขงนะคะ เส้นทางนี้ลัดไปทางอำเภอบ้านดุงได้นะคะทุกคน สามสิบกิโลเมตรนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนก็ น้ำก็จะเป็น เยอะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนี้ เขาก็จะไปมาหาปลานะคะทุกคน ปลานี่มีตลอดนะคะทุกคน มีทุกหน้าเลยอะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนมีหมด เพราะว่าน้ำนี้ไม่แห้งนะคะทุกคน ก็แหล่งน้ำตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับการเกษตรใครที่ทำนาปังก็จะได้ผลดีนะคะ ช่วงนี้น้ำขึ้นก็เขาก็ไม่ทำนากันนะคะ นาปังนะคะ แต่ว่าชาวบ้านนี้จะพากันมาหาปลาค่ะ เป็นแหล่งปลาที่ ดีมากที่หาปลาที่ดีมากนะคะ
ห่างเบิดเลย
ได้หลายบ่พอน้ำขึ้นบ่แม่นบ่
เฮ็ดกระดุงไหม
เออเห็นโลดเห็นโลดมองนี่เขาเจ้าได้ปลาหลายอยู่เด้หนูมาเบิ่งเออค่ะ เมื่อวานฝนตกนะคะทุกคนก็น้ำก็จะขึ้นมา ก็ ธรรมชาติล้วนๆนะคะทุกคน อยู่เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะทุกคน เดี๋ยวเนี่ยน้ำขึ้นเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่ดูนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน